เออนั่งยิงของลูกดิ
ยิม มาดูหนังโรงหนังในโรงครั้งแรกเป็นไงคะ ตื่นเต้นเหรอ เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวคราวหน้าพามาดูนะ
วันนี้ดูวันนี้ไปก่อน
วันนี้ครั้งแรกนะครับน้องยิมจะมาดูหนังในโรงจะรอดไหม <laughs> วันนี้เรามาดูเรื่องอะไรยิมมี่ กอซิล่านะ จะรอดไหมครับดูหนังวันแรกครั้งแรก ไปลุยกันเลยไป ดูหนังเป็นไงบ้างคะ สนุกสนุกเหรอไม่กลัวเหรอ เออแล้วยิมปิดหูทำไมตลอดเวลาเลยลูก เหรอเสียงดังไหม ดูอีกไหมวันหลังมาดูอีกไหม โอเค
ดูหนังอื่นบ้าง
เหรอ <laughs>